ขวานมันฟันได้ทุกที่ยกเว้นด้ามของมันเอง ก็เหมือนคนบางคนที่ชอบดูด่าว่าร้ายคนอื่นสาปแช่งคนอื่นแต่ไม่เคยมองข้อเสียของตัวเองเมื่อเกิดความผิดพลาดหรือเกิดปัญหาใดๆเกี่ยวกับเรื่องใดก็ตามคนเราส่วนใหญ่มักจะโทษคนอื่นหรือปัจจัยภายนอกมากกว่าโทษตัวเองมีแต่คนฉลาดเท่านั้นที่จะโทษตัวเองและพยายามปรับปรุงแก้ไขตัวเองไม่ให้เกิดความผิดพลาดซ้ำอีกเพราะรู้ว่านี่คือวิธีแก้ปัญหาที่ต้นเหตุอย่างแท้จริงความผิดพลาดใดๆก็ตามแม้จะเป็นความผิดพลาดของผู้อื่นแต่หากผู้นั้นมีความเกี่ยวข้องกับเราหรือเรามีโอกาสแก้ไขได้ก็ต้องโทษตัวเองไว้ก่อนเช่นลูกหลานมีนิสัยเห็นแก่ตัวเพราะเราเลี้ยงลูกแบบตามใจก็ต้องโทษตัวเราเองก่อนแล้วปฏิบัติตัวใหม่ใครที่จะเข้าใกล้เราต้องปฏิบัติในแบบที่เราเป็นไม่เช่นนั้นก็จะไม่ยอมรับเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบใครอยากคบก็ต้องทำตัวแบบเดียวกันคนใกล้ตัวก็ยากจะสร้างปัญหาให้เรา ข้อดีของการชอบโทษคนอื่นนั้นมีน้อยมากและบุคคลผู้นั้นจะต้องมีพระเดชพระคุณชี้เป็นชี้ตายคนที่โดนตำหนิหรือกล่าวโทษต้องมีคุณธรรมกล่าวโทษเพื่อให้ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นหากผิดไปจากนี้ก็มักจะเป็นการสร้างศัตรูเสียมากกว่าเพราะไม่มีใครที่ไม่โกรธแค้นเคืองเมื่อมีคนมากล่าวโทษตัวเองแม้จะเป็นฝ่ายผิดก็ตามส่วนข้อเสียของการชอบโทษคนอื่นนั้นมีมากเหลือเกินการชอบกล่าวโทษคนอื่นบางคนก็ติดเป็นนิสัยต้องโทษคนอื่นไว้ก่อนตัวเองนั้นดีที่สุดไม่มีข้อผิดพลาดใดๆทั้งสิ้นแม้จะเห็นอยู่ตามตาหลักฐานแน่นหนาก็ยังไม่วายไปกล่าวโทษคนอื่นคนแบบนี้จะไม่มีความสุขเช่น 1. กลายเป็นคนติดลบชอบจับผิดคนอื่นวันๆคิดแต่เรื่องไม่ดีซึ่งก็เหมือนฉีดสารพิษใส่ตัวเองตลอดเวลาเพราะสร้างสิ่งไม่ดีใส่ตัวเองตลอดเวลา 2. กลายเป็นคนเจ้าอารมณ์ขี้หงุดหงิดเอาแต่ใจตัวเองไม่พอใจหากใครทำให้ขัดใจและพร้อมจะโทษคนอื่นทันทีว่าเป็นสาเหตุเรื่องเล็กเท่ามดแต่มักจะทำให้เป็นเรื่องใหญ่เท่าช้างเพื่อระบายความสะใจ 3. ในใจไม่มีความสุขเพราะมีแต่อารมณ์ขุ่นเคืองอยู่ตลอดเวลาเพราะในใจคิดแต่เรื่องไม่ดีหรือเก็บเรื่องไม่ดีไว้กับตัวมากเกินไป 4. กลายเป็นคนขี้อิจฉาใครเด่นกว่าตัวเองไม่ได้ 5. ไม่มีใครคบไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เพราะกลัวว่าหากทำสิ่งใดไม่ถูกต้องก็จะถูกกล่าวโทษถูกตำหนิแต่ตัวเองกลับโกรธคนรอบข้างที่ไม่เห็นความดีของตัวเองยังคิดว่าตัวเองนั้นดีคนไม่เลือกตัวเองไม่คบตัวเองเป็นพวกโง่ 6. มีแต่ความอาฆาตแค้น บางคนอาจจะเคยมีปัญหาร้ายแรงเกิดขึ้นในชีวิต ก็จะเกิดความอาฆาตแค้น คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องร้ายที่เคยเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนผิดหรือไม่ก็ตาม ใครเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะโทษไว้ก่อน หากเจอคนประเภทนี้ต้องพิจารณาให้ดี ก่อนจะคบหาหรือให้ความช่วยเหลือใดๆ เพราะหากเจอคนประเภทชอบโทษคนอื่น และมีความอาฆาตรุนแรง ก็ไม่ควรเข้าใกล้ การกระทำสิ่งใดของคนเราก็ตาม มีโอกาสเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้เสมอ คนเรามีโอกาสผิดพลาด แต่คนที่ชอบโทษคนอื่น บางคนนั้นน่ารำคาญมาก จ้องจับผิดอย่างเดียว และพร้อมจะกล่าวโทษคนรอบข้างทันที การไม่ยุ่งกับคนเหล่านี้เป็นเรื่องดี เพราะบางคนนั้นมีความอาฆาตรุนแรง แม้เวลาจะผ่านไปหลายปี ก็ยังไม่หยุดแรงอาฆาต ทั้งๆที่อาจตัวเองเป็นฝ่ายผิดก็ตาม การคบคนแบบนี้ไม่มีประโยชน์ หากหลีกเลี่ยงไม่ได้จะต้องคบคนแบบนี้ ก็จะต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนในเรื่องการชอบโทษคนอื่น อย่าไปอวยหรือให้ท้ายจะยิ่งได้ใจ การวางตัว การปฏิบัติตัวต้องอยู่บนความถูกต้อง เป็นตัวของตัวเอง เพื่อไม่ให้คนประเภทนี้กล้าพูดหรือทำอะไรมากไปกว่านั้น เพราะรู้ว่าเราไม่ยอมรับและจะเริ่มเรียนรู้เอง ไม่ต้องบอกไม่ต้องสอนอะไร ถ้าเลวร้ายมากก็ไม่คบ บางคนมีพฤติกรรมก้าวร้าวมาก วางตัวห่างๆเพื่อไม่ให้กล้าพูดอะไรมากนัก ปิดปากด้วยการตั้งกำแพงที่มองไม่เห็นมากั้นไว้ บางคนอาจจะสามารถคิดเองได้ ย้อนกลับมามองตัวเองเมื่อรู้ว่าผิดก็จะเริ่มปรับเปลี่ยนตัวเอง แต่คนที่คิดไม่ได้เลย ก็ต้องปล่อยทางใครทางมัน การโทษตัวเองจะมีข้อดีมากกว่าข้อเสีย คนมีปัญญาจะโทษตัวเองไว้ก่อน เพราะความผิดพลาดใดๆก็ตามที่ตัวเองมีส่วนเกี่ยวข้อง หรืออาจเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาที่เกิดขึ้น วิธีแก้ไขที่ดีที่สุดก็คือ ต้องแก้ไขที่ตัวเองก่อนจะโทษคนอื่น ถ้าแต่ละคนเป็นคนแบบนี้ แม้จะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นก็จะน้อยที่สุด เพราะต่างก็จะพยายามแก้ไขตัวเอง ไม่มีการเอาแต่โทษคนอื่น ทั้งๆที่ตัวเองเป็นฝ่ายผิด เพราะการโทษคนอื่น บางทีคนเหล่านั้นก็ไม่รู้ตัวว่าทำอะไรผิด หรือรู้ตัวแต่เป็นคนนิสัยไม่ดี ตั้งใจทำเรื่องไม่ดีอยู่แล้ว จึงไม่มีประโยชน์ที่จะไปกล่าวโทษให้เสียเวลา บางครั้งอาจจะมีบางคนไหว้วานให้ช่วยเหลือเรื่องต่างๆ ไม่ยอมทำเอง เพราะหากเกิดความผิดพลาดก็จะหาแพะได้ไม่ยาก รู้ว่าจะต้องโทษใคร หากเจอคนประเภทนี้ บางทีก็ต้องพูดตรงๆ บอกตรงๆ ไม่ขอให้ความช่วยเหลือใดๆ หากเกิดความผิดพลาดจะถูกกล่าวโทษ โดยเฉพาะหากเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิต การโทษตัวเองจะทำให้เรารู้ว่าทำผิดเรื่องใดอย่างไร และปรับปรุงแก้ไขตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ส่วนคนรอบข้าง คนรอบตัวนั้น เราอยากจะให้ปฏิบัติตัวกับเราอย่างไร ก็อยู่ที่การวางตัวของเรา หากมีนิสัยที่ต่างกัน เราเป็นคนปฏิบัติดี พูดดี คิดดี แต่อีกฝ่ายเป็นคนเห็นแก่ตัว ก็อย่าได้ให้โอกาสอีกฝ่ายได้เอาเปรียบเรา อย่าเปิดโอกาส อย่าคบหา วางตัวให้ห่าง ปัญหาก็จะไม่เกิดขึ้น